คุณรู้หรือไม่ ในปี 2562 ประเทศไทยผลิตขยะมากถึง 28.7 ล้านตัน โดยเฉพาะขยะพลาสติกที่มีมากติดอันดับโลก และยังคงมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ปัญหาจัดการขยะจึงเป็นปัญหาใหญ่ของพวกเราทุกๆคน สยามพิวรรธน์ตระหนักถึงความสำคัญเรื่องสิ่งแวดล้อม และเป็นหนึ่งในองค์กรที่บริหารจัดการขยะแบบครบวงจรมาอย่างยาวนาน เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และวันนี้ได้ยกระดับเพื่อเป้าหมายการจัดการขยะเป็นศูนย์ เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ภายใต้แนวคิดสยามพิวรรธน์ 360 องศา Waste Journey to Zero Waste โดยร่วมมือกันกับองค์กรภาครัฐและเอกชนมากมาย จัดการโครงการและกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการจัดการขยะอาทิ เช่น โครงการส่งพลาสติกกลับบ้าน จุดรับขยะพลาสติกซอง และจุดรับขยะพลาสติกแข็ง โครงการมือวิเศษ และถังวน จุดรับพลาสติกยืดได้ Recycle Collection Center จุดรับและแยกขยะ 8 ประเภท แบบ Drive Thru ที่แรกในประเทศไทย สยามพิวรรธน์สร้างระบบคัดแยกขยะที่ครบวงจร เพื่อนำไปเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิล และบางส่วนถูกนำกลับมาจัดจำหน่ายในพื้นที่ร้าน Ecotopia ที่สยาม Discovery เพื่อเป็นต้นแบบการใช้ชีวิตอย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสร้างโลกให้ดีขึ้นได้ด้วยกัน ขอเชิญชวนให้ทุกคนหันมาร่วมกันจัดการขยะอย่างถูกวิธี โดยเข้าร่วมโครงการภายใต้แนวคิด สยามพิวรรธน์ 360 องศา Waste Journey to Zero Waste ที่ได้จัดขึ้นในพื้นที่ศูนย์การค้าทุกแห่งของสยามพิวรรธน์เพื่อแก้ไขปัญหาขยะในประเทศไทย และบริหารจัดการทรัพยากรที่ไม่ใช้แล้วได้อย่างยั่งยืน ด้วยมือของพวกเราทุกคน The Icon of Innovative Lifestyle.